สวัสดีครับทุกคน กลับมาอีกแล้วกับไอหมาศักดิ์สิทธิ์นะครับ กลับไป วอลครับ ลุยกับสิงโตกระหายเลือด เฮ้ย มา ได้เวลาแล้ว ไอหมาศักดิ์สิทธิ์ลูกพ่อ หมาศักดิ์สิทธิ์กับสิงโต ต้องเป็นหมาศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้ว ตีสตันไป 36 แล้วขวนกรงเล็บยาวไป โหเปิดกดสะท้อนอย่างนี้ กระโดดเตะไปเลย โอ้โห สะท้อนกลับมา 13 เอาเรื่อง มันกดฮิว มาป้องกันเลย มาป้องกันกากๆไป ไม่อยากเปลืองมานา กัดมา 26 เพิ่มเลือดไป 30 กว่า แล้วข่วนยาวไป โอ้โห 61 สะท้อนกลับมา 21 อุ้ย เพิ่มมา 20 เลยเหรอวะ อุ้ย กัดมา 13 ไม่เอาเรื่องว่ะ รีโลเลย มาป้องกันมหาศาล บอกเลยว่ากัดมาไม่เข้าแน่นอน นี่ โอ้โห แม่งเหลี่ยม ใช้พิษอีก ผมเนี่ยท้อเลย โดนพิษ 21 รีโลก่อน รีโล สตันไป 41 โอ้โห อุ้ย แล้วคอมโบต่อด้วยโล่สตัน จุจะจะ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 เอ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 โวเอวกีเอ กลับไปก่อนหนึ่งที เอวกีเอวกีเอ เข้าไป 44 เมื่อกี้ โอ้โห และขอใช้ท่ากัดพ่นพิษก่อน กัดไป 61 พิษไปอีก 27 ตาย กลับไปที่ห้องแลบ มีอะไรให้วิวัฒนาการ มีลูกตุ้มให้วิวัฒนาการ วิวัฒนาการเลย อุ้ย หนามุ้ยลายเสือดาว โห เอาเรื่อง มาไอ หนา หน้ามุ้ยกับสิงโตเขี้ยวดาบ หน้ามุ้ย สงสัยอารมณ์ไม่ดีหน้ามุ้ยข่วนไป 42 ขวดสตันไป แล้วกัดไป อย่าแบบรุนแรง แม่งขวดกันมา จังหวะนี้กัดแบบหิวเลือด กัดไป โอ้โหมันหิวอ่ะ เราก็กัดไปเรื่อยๆดิ ตอนนี้จบเร็วอะ มันกัดแล้ว skill แรงๆรัวๆเลย ยังไม่ได้ใช้ skill มานาหนึ่งเลย นี่กระโดดเตะไป3ครั้ง ตายแล้วมั้ง อุ้ยยังไม่ตายว่ะหลบหลีก 26 เลยเหรอวะ หลบหลีกเยอะเกิน แล้วฮิวแบบพรีเมียม 31 ข่วนยาวไป แบบรุนแรง โอ้ย 61 แรงจัด เอาไงกัดมา กัดมาก็ไม่ได้ช่วยเองกระสายไปแล้วไอ้หนุ่ม skill อย่างนี้กัดทีเดียวเองก็ตายแล้ว โอ้โห ปิด <laughs> ยื้อเวลาชีวิตตัวเองอะ <laughs> แต่ก็ตาย โดนกัดแบบปล่อยพิษไป งาม 66 ตาย ลุยกันต่อที่ตะเกียงมีตา หน้ามุ้ย กับ ตะเกียงมีตา โอ้โห เอาเรื่อง หน้ามุ้ยกับตะเกียงมีตาครับ กระโดดเตะไปเลย กระโดดเตะสองทีหลบครั้งที่สองได้เยอะจังเลยไอเวน กระโดดเตะธรรมดาไป หลบ30เลยเหรอวะ แม่งเอาเรื่องวะ กัดแม่ง โอ้เอวาคี ไอวาคี มีแต่เกลือโอ้โห เกลือยังว่าคอเกตสุดเกลืออีกโอ้โหสภาพไม่กัดแม่ง กัดง่ำ อุ้ยแม่งหลบเยอะจัด แม่งอัตราหลบเยอะเกิน กัดเลย52ได้เข้าเน้นๆมั่งวะ แล้วกัดแบบปล่อยพิษ จังหวะนี้แหละผมจะสวน ฮิวมา20แล้วไงโดนพิษไป20โอ้โหฮิวมา38เลยเหรอวะ กัดไปโอ้โหถัดไป53มันต้องตายแล้วป้ามันต้องตายแล้วไอวิน โอ้โหตีมา30มันต้องตายได้แล้ว ฮิวไปก่อน33แล้วกัดมา34โอ้โหบัฟไปเลย โอ้ และข่วนไป สุบ52ตายโอ้โหกลับไปที่ห้องแหลกกันเลยอุ้ย โอ้โห เฮ้ยได้อะไรวะ โครงกระดูก อันตาอะดาเมนเทียม โอ้โห รอเลย อุ้ยเป็นบาดเจ็บสาหัสแผลเป็น ชื่อยาวอะเรียกไอแผลเป็นแล้วกันเรียกไอสาหัสดีกว่าสาหัสคุมาดิ เจอสาหัสลูกพ่อ เฮ้ยมีอะไรให้ซื้ออะไอ้หนุ่ม มีอะไรให้กับผมซื้ออะ เฮ้ย มาเลย มึงมาเลย คืออะไรวะเมื่อกี้มันจะให้ผมซื้ออะไรวะ มีให้รีฟรีด้วย ถือว่าซื้อมาโอ้ยไม่ได้ใช้เลยรีฟรี งงว่ะ มันจะให้ซื้ออะไรวะ แม่ง มันจะให้ซื้ออะไรอ่ะดูหน่อยดิ ยินป้องกันนี้พี่ก็ไม่มีอะไรให้ซื้อปะ ฮะ ไม่มีอะไรให้ซื้อนี่ อะไรมันวะ มึงเมาแน่เลย แม่ง ทรงนี้แม่งเมาชัวร์ เมาชัวร์เรียกต่อเถอะ ขอโทษที่ทำให้เสียเวลาครับท่านผู้ชมขวดไป39เลยยังมา22ยังมีอีก32เยอะนะมึง เปิดกด stun เปิดกด stun โอ้โห ติดมึงงงไปดิมาดิ เออแล้วกัดแบบพ่นพิษไป โอ้ย66อุ้ยพิษอีก23เอาเรื่องนะแม่งตีมา16ว่ะอุ้ย stun ซัดด้วย อุ้ยฮิวไป19พิษโดนไป26บัฟ โจมตีงี้ก็จบเกมนั่นแหละไอ้หนุ่ม กัดไปตาย เออโอ้โหแม่งพิษมาก่อนครับเราเจองูกอกอน กอกอนกอก้อน ตีไปโอ้โหมัน หลบน่าเกลียดมากเลย แม่งไอเวน แม่งหลบแล้วกูเสียเซลเลยเวนเออโดนเต็มเต็ม60โดนทีเดียวเลือดต่ำกว่าตัวเอ้าไอเวนกวนตีนนะ กวนตีนนะมึงอะ โดนไป59เลย เออแล้วโดนข่วนไปต่อ27แล้วติดสตันต่ออีก เออดี ผมละรักจริงๆเลยนี่ไง กัดแบบปล่อยพิษไปอุ้ย134คิดเข้าโอ้โหแล้วพิษตายเลยง่ายไปเปล่าง่ายไปเปล่า ได้พิษมา2อันฟรีๆและสู้กับแมลงทรายปีกแข็ง โอเคเจอแมลงทรายปีกแข็งมันที่เรียบร้อยโอ้โหแล้ว buff ป้องกันมาขนาดนี้ให้ตัวป้องกันกับใครครับเนี่ย buff โจมตีมาโอเคโอเคเลยโอเคเลย buff ป้องกันไปเลยตีทีนึงให้ขึ้นมาศูนย์เลยมาดิ buff มาดิไอ้เวรไอ้หัวคุ้ย แม่งเอาซะ buff ป้องกันตัวไร้ประโยชน์เลยเวรนี่แม่ง เจอข่วนไป57แมลงสาบปีแข็งเลยจะแข็งเลย Buff เห็น buff มันตั้งแต่ turn ที่แล้วละ แม่ง buff อะไรขนาดนั้น buff ก็รีบๆตีมันอยู่วะแม่ง ตัว buff ป้องกันเพิ่มด้วยไง แม่งตีมาดิตีมาสักทีเถอะแม่ง เข้า2บล็อกไป68ฮะแปลว่าเมื่อกี้มันตี70เลยเหรอวะ แรงเกิน ขนาดนั้นเลยเหรอวะ แม่งโอ้โหแล้วดูแม่งตีมา มา ตายแล้วจบคลิป ไม่ตายง่ายๆหรอกไอ้เวน ตีมึนงงมาอีก เออตีมา10เออสมกับที่เขา buff มาทั้งตาจริงๆนะครับ buff มาทั้งเกม กว่าจะได้ใช้ buff มาทั้งเกม รีโลไอ้ ร้อนว่ะ นี่ในที่สุดก็ออกท่าแรงๆมาสักที กัดไป 10 หลบไป 48 เอ้ย บัฟป้องกันเลย <coughs> ท้อแล้วว่ะ เจอแม่งหลบท่าไป หลบซะกูท้อเลย แม่ง แล้วแม่งตีมึนงง หลบท่ากูไม่พอ แม่งตีมึนงงใส่กูด้วย ไอ้เวร โดนกูตีตันมั่งไป ไอ้เวร 27 มึงเจอ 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 นี่ เตะสาม เอ้ย เตะสองครั้ง ไป 70 กว่า เมื่อกี้ เออ มึงต้องตายตรงนี้แหละ มึงจะไม่มีทางหนีไปไหนได้ มึงจะต้องตายตรงนี้ ไอ้แมลงสาบปีกแข็ง ดูซิรอบนี้มึงจะหลบได้ไหม 67 เน้นๆเลย ไปพิษไป 27 หรือเปล่าวะ ดูไม่ทัน หรือ 22 มึงตายตรงนี้แหละ แม่งตาย 63 มึงตาย ไอ้เวร ลาก่อนครับ